สวัสดีครับหนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่คลิปนี้ก็พาไปลุยไฮด้าแดงนะครับ มอนประจำ map ก็มีหนูขาวไฮด้าแดงแล้วก็เจ้าบีไลท์นะครับ ทีนี้มาดูกันแต่ละตัว drop อะไรมั่ง ตัวแรกบีไลท์ครับ drop ใบไว้อีลูเล็กใบชุบ แล้วก็ลมเล็กนะครับ ตัวถัดไปครับหนูขาว เจ้าแคมป์หนูขาวก็จะ drop โอลิมะนาวแล้วก็ blue herb นะครับ ตัวสุดท้ายครับไฮด้าแดง ของ drop ก็จะมีพานาเซียเดดเกมกาต้าไฟแล้วก็ปะการังนะครับ ปะการังนี้สามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ ใช้ปะการัง หนึ่งพันสองร้อย อันนะครับเอาไปทำ hairpin hairpin ก็จะไปทำเคเซน hairpin ต่อได้นะครับ ต่อไปครับปะการังสามร้อยเจ็ดสิบห้าอันนะครับอันนี้ใช้ทำ quest The Site นานๆทีก็จะมีคนมาตั้งรับไปทำ quest The Site นะครับแต่คลิปนี้ผมจะขาย เอ็น พี ซี นะ การ์ดประจำ map ก็มีสองใบนะครับไฮด้าแดงกับหนูม่วง ไฮด้าแดงไซโล่นะครับ ลด damage จากมอนไร้รูปร่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนูม่วงก็เป็น combo set กับหนูขาวนะครับใส่แล้วได้ strength ห้า สำหรับวิธีการไป map ไฮด้าแดงนะครับก็เดินตามผมมาได้เลย map นี้เข้า warp กลาง map นะครับ map ถัดไปเข้า warp ซ้ายล่างนะครับ มาอัปเดตของสวมใส่กันเล็กน้อยนะครับอาวุธผมใช้จูหนึ่งงูดำสอง เอส เอส หมวกเป็นโซลินดอร์ใส่การ์ดกล่องของขวัญ เสื้อผมใส่บาทอรี่มานะครับก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ประดับผมใส่บุตโคโบสองข้าง สุดท้ายครับ ผ้าคลุมผมใส่เลดิงมานะ ไฮด้าแดงมันตีแม่นนะครับผมคิดว่ายังไงผมก็หลบไม่พ้นอยู่แล้ว ผมก็เลยใส่เลดิงมา การฟาร์มหนึ่งชั่วโมงนะครับผมใช้ยาเร่งสองขวดกับ bubble gum สองอันนะ มาดูกันว่าหนึ่งชั่วโมงผมจะได้อะไรกลับไปมั่ง